ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
คืนนี้มีรายงานผลการประชุมเฟดตอนตีหนึ่งนะครับ ราคาทองคำก็น่าจะ sideway ไปจนกว่าจะถึงตีหนึ่งคืนนี้แหละครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ดีดตัวได้พอสมควรนะครับ แต่พอขึ้นมาชนเส้นแนวโน้มขาลงที่ตีไว้ตั้งแต่วันก่อนๆก็บังเอิญอีกแล้วนะครับ ถูกขายทำกำไรลงมา แต่ลงมาก็มาแตะเส้นค่าเฉลี่ยก็บังเอิญอีกแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้ก็พยายามจะ ยกฐานสูงขึ้นมาทดสอบเส้นแนวโน้มอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ดูทรงแล้วอาจจะผ่านไปได้นะ ซึ่งถ้าผ่านไปได้เนี่ยแล้วก็ยืนอยู่เหนือ high หนึ่งหกห้าห้า ด้วย มันจะเป็นการ confirm รูปแบบแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ได้ก่อนจะถึงตีหนึ่งคืนนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะถ้าคืนนี้เฟดออกมาประกาศว่านอกจากฉันจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้ว ในการประชุมครั้งถัดไปในเดือนธันวาเนี่ย ฉันก็จะขึ้นต่ออย่างร้อนแรงเนี่ย โอ้โห อันนี้ <laughs> เละครับ ราคาทองคำก็อาจจะถูก take profit กลับลงมาที่ หนึ่งหกสองศูนย์ อีกครั้งหนึ่ง และอาจจะหลุดลงมาด้วยนะครับ แต่กลับกันครับ ถ้าเฟดบอกว่าเงินเฟ้อเริ่มคุมอยู่แล้วนะครับ ในการประชุมเดือนธันวาเนี่ย เราอาจจะลดการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ทองคำมีสิทธิ์พุ่งไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกครั้งได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องเป็นเรียกว่าไม้โยนหัวก้อยนะครับ ถ้าใครคิดจะเข้าตรงนี้ ก็ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆ ก็แบ่งเงินมาครับ แล้วก็เนี่ยมาเข้าตรงนี้เลย แล้วก็ไปดักขายแถวๆสัก ผมว่า หกสิบห้า ก็ไปได้แล้วแหละนะครับ ก่อนที่จะมีการประกาศตีหนึ่งคืนนี้ หรือถ้าใครอาจจะ safe ๆหน่อย อาจจะมารอรับเนี่ย สี่ศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับ เป็นแนวรับสุดท้าย ก็มารอรับการสวิง ของราคาทองคำนะครับ ก่อนที่จะมีการประกาศในตีหนึ่งคืนนี้ก็น่าจะเล่นรอบได้ อย่างน้อยก็สักรอบนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะถือยาวผมว่ารอประกาศคืนนี้เลยดีกว่านะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศนะครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าหกห้า บ้านเราเช้านี้เปิดย่อลงมานะครับ ทั้งๆที่สปอตเป็นบวกนะ เพราะค่าเงินบาทเรากลับมาแข็งค่าครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็เป็นไปตามทิศทางเดียวกับค่าเงินอื่นๆในภูมิภาคเอเชียนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทางการจีนเขาประกาศว่าเขาพร้อมจะเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งและเงินมันก็เลยไหลกลับมานะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะมองเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ เราก็อาจจะได้เก็บของถูกแล้วถ้าสปอตมันดีดไปจริงๆเนี่ยอ่าทองคำบ้านเรายังไงก็ต้องขึ้นตามไปด้วยอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ